ครับสวัสดีครับก็วันนี้อยู่กันกับกาล่า2499ครับผม
เป็น
เป็นไง
เป็นยังไงกับงานวันนี้
เคยได้ยินมาก่อนไหมเรื่องเนี้ย
รู้จักครับรู้จักครับแดงไบเล่ก็ดังอยู่ครับผมเออ
เออยังทันอยู่เนาะ
รู้จักอยู่แล้วแต่ว่ายอมรับว่าแค่รู้จักตัวละครไม่ได้รู้จักว่าพล็อตเรื่องคืออะไรอะไรยังไงก็วันนี้ก็ได้มาดูเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับผมแล้วก็ ไม่ได้เข้ามาดูละครเวทีที่รัชดาลัยมาหลายปีมากๆแล้วน่าจะแบบ6-7 ปีเป็นอย่างต่ำก็รู้สึกว่าเออดีใจแล้วก็ น่าตื่นเต้นที่ได้กลับมาดูละครเวทีที่นี่อีกครั้งครับ
เรียกว่าถ้าดูแล้ว อนาคตอาจจะเป็นเราอยู่ตรงนั้น
สนใจไหมสนใจไหมอยากลองเล่นดูไหม
<laughs> เล่นได้อยู่แล้วครับผมคือก็เคยมีประสบการณ์เล่นละครเวทีที่รัชดาลัยด้วย
ใช่ตั้งแต่เด็กๆอะเนาะ
ก็ แต่ตอนนั้นมันแบบอู้ก็เกือบ10 ปีแล้วครับผมก็ถ้ามีโอกาสอีกก็เป็นโอกาสที่น่าสนใจมากๆกับการมาเล่นละครเวทีครับผม
ถ้ามีโอกาสอยากจะเป็นบทยังไงดีคะ
ถ้ามีโอกาสนะครับต้องมีคนติดต่อมาก่อน
เพราะเผื่อว่าถ้าเขามีเรื่องไหนน่าสนใจเนาะเราก็เผื่อว่าอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
มาไปออดิชั่นดูอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับผม
อ่าโอเคถ้างั้น
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นขอย้อนกลับไป moment LOL
อ่าเรื่องของเราหน่อย เออ
พี่ๆหน่อย
ถามถึงเราสักนิดนึง
ครับผม
โตขึ้นมาแล้วเวทีรอบนี้
เป็นไงครับ
ครับผมนิดนิดหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อย
ไม่นิดหน่อยนะ
ไม่นิดหน่อยเหรอไม่ก็เตรียมแบบเขาเรียกว่าอะไรรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีของภาพใหม่ๆก็รู้สึกว่าพยายามจะตั้งใจให้มันมีภาพใหม่ๆเกิดขึ้นภายในปีนี้ทั้ง ตัวคอนเสิร์ตเองทั้ง fan con ที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ ในซีรีส์มีสตินะคุณธีร์แล้วก็ซีรีส์เรื่อง Taste ครับผมก็รู้สึกว่าสี่อย่างนี้ก็จะเป็นภาพใหม่ๆทั้งหมดเลยที่แฟนๆน่าจะไม่เคยได้เห็นมาก่อนก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราตั้งเป้าไว้แล้วว่าปีนี้เนี่ยเรา จะทำอะไรไว้บ้างใช่
มาในลุคที่โตขึ้น แล้วก็อ่ะพูดถึงนี้หน่อยเพลงของ โตกว่านี้อ่ะเพลงเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ครับก็ เกือบไม่รอดอ่ะ <laughs> มันยากมันยากคือเพลงเนี้ยต้องบอกว่า มันเป็นเพลงที่ยากอยู่แล้วด้วยลายประสานตอนแรกเนาะแล้วก็ร้องกันตรง mini stage มัน เผื่อคนไม่รู้ร้องกันตรง mini stage ข้างหน้าที่ลำโพงมันตีเข้าเนี่ยมันจะร้องยากกว่าอยู่ตรงเวทีเพราะว่าเสียงมันจะ delay ครับผม
มันจะมีผลเรื่องได้ยินนิด
ใช่ครับมันมีผลเรื่องได้ยินนะครับผมแล้วก็เรื่องเสียงดังนั้นมันร้องยากกว่าอยู่แล้วก็ เขาเรียกว่า ซ้อมกันหนักอยู่แล้วก็ค่อนข้างกังวลเป็นห่วงกันอยู่แต่ว่าออกมาได้ใช้ได้เลยก็เลยแบบ
Feedback ดีนะ
สบายสบายใจสบายใจครับผม
ดีนะ แต่ท่อนที่มาเข้าท่อนฮุกแล้วเป็นเราอ่ะตรงนั้นเราได้อ่าน
ครับผม
feedback ไหมแฟนๆว่ายังไงบ้าง
โหไม่ได้อ่าน feedback แต่ว่าผมมาเสียวมากเพราะว่า เออมันยังไม่ใช่ hook สองที่เราจะร้องแบบใส่เต็มได้
อ่า
แต่มันเป็น hook แรกที่มันยังมีแค่ดนตรีคลอมานิดเดียวดังนั้นมันจะใส่ power แรงมากไม่ได้ด้วยใส่น้อยเกินก็ปิ้นอีกก็เลยแบบเออกังวลอยู่เหมือนกัน
แต่ step เราจัดเต็มเลยนะ
แต่
ครับผมก็นิดๆหน่อยๆครับเรื่องธรรมดา
เอออันนี้ธรรมดาอันนี้เรียกธรรมดาอยู่ใช่ไหมแสดงว่าแฟนคนที่ต้องเห็นที่ยิ่งกว่าธรรมดานะ
เรื่องธรรมดาเรื่องธรรมดา ยังคิดไม่ถึงเดี๋ยวค่อยไปตรงนั้น
เอาตรงนี้ก่อนเ
อีกไกล
เอา
อาที่ผ่านมาก่อน
งั้นให้อยู่ในเราก่อนโหนสลิง
เออ
ครับผม
เออได้ข่าวว่าเราชอบ
ไม่ชอบครับ กลัวครับผมแต่ว่าสนุกดีพอได้ทำมันก็สนุกดีแต่ว่า ถามว่ากลัวความสูงไหมกลัว กลัวมากไหมกลัวมากด้วยแต่ว่าก็ มันต้องทำอ่ะ
เออ
พอมันถึงสถานการณ์ต้องทำปุ๊บ
ตีลังกาไปกี่ตลบเรา
น่าจะได้สักสี่ห้าตลบอยู่ต่อวัน
แต่ซีนเท่อยู่นะ
ได้อยู่ใช่ไหมฮะโอเค
สวยอะไร
ชอบสวยเลย
ก็โชคดีโชคดีไปที่แบบ พอมันอยู่บน stage แล้วมันก็ไม่ได้กลัวแล้วมันก็อยู่กับการแสดงมากกว่าก็เลยแบบโอเคนะตอนนั้น
เป็นไงคะความรู้สึกตอนที่แบบอยู่ข้างบนแล้วแบบลงมาเห็นแฟนๆเต็มฮอเต็มข้างล่างเลย
ต้องขอโทษทุกคนแล้วก็ยอมรับว่าไม่ได้มองครับผมเพราะว่า
มัน
กลัวความสูงใช่
ก็จะเบลอๆเนาะเราพูดแบบ
เสียวอยู่ครับอยู่กับตัวเองครับผม
ก็คือเราก็แบบโพสท่าหล่อๆของเราไป
ใช่พอท่าปุ๊บแล้วก็หลับตา
มันจะมีความเบลอๆนิดนึงเนาะแบบมองต้องแบบเบลอ
ใช่ มองขึ้นชั้นสามอย่างเดียว
อ่า
ไม่ค่อยอยากมองข้างล่างเท่าไหร่
มองบนอย่างเดียว
ๆแล้วก็เอาโชว์นี่หน่อยแบบเต้นเซ็กซี่หน่อย Bad Girl Like You เป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็ อย่างที่พูดไปในตัวการแสดงก็ตั้งใจว่าแบบปีนี้อยากทำอะไรที่มันแปลกใหม่หน่อย แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้เต้นนานแล้วแล้วก็ คือ รู้สึกว่า คน ชอบ คิดว่าเราเต้นไม่ได้แต่ว่า
อืม
ในความรู้สึกผมเองผมรู้สึกว่าผมเป็นคนเต้นได้แต่ผมแค่ไม่ชอบเต้นเฉยๆ
อ่า มันก็คือเป็นความสามารถที่แฝงของเราอยู่
อ่า ใช่ ก็ไม่ใช่ความสามารถแต่คือเราเต้นได้แต่เราแค่ไม่ชอบเต้นแต่ในเวลาอยู่ในสถานการณ์ผมก็จะบอกไปเลยว่าผมเต้นไม่เป็น
อ่า
แต่ว่าผมก็รู้สึกว่าแบบ เออจริงๆแล้วเราก็เต้นได้เราก็เต้นเป็นก็เลยถึงเวลาแบบ
พอถึงเวลาเป็นไงล่ะออกมาเป็นไง
ให้คนเขาได้เห็นหน่อยครับผม
เออได้ดู feedback ไหม
ก็พอได้ดูนิดๆหน่อยๆครับผมก็ออกมาดีนะครับก็ขอบคุณมากๆทุกคนแล้วก็ใน fan con ก็เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆมาให้ดู
เราจะได้มีได้เห็นกันอีกเนาะ
ครับ
fan con ถึงไหนแล้วอะครับตอนนี้
ยังไม่เริ่มเลยครับผมยังไม่ใกล้เริ่มเลยครับโอ้ก่อน fan con
ยังอีก นานเนาะยังอีกนาน
อย่าว่า fan con เลย
ก่อน fan con
ทีมคอนเสิร์ต GMMTV ยังต้องทำบัตร Blossom ก่อน
อ่
อ่
บัตร
า
Blossom เสร็จเพิร์ธแซนต้า
อ่า
วิลเลียมเอส
อ่า
คอนเสิร์ตจูเนียร์มาร์ค
เนี่ยนะเออ
คอนเสิร์ต LYKN
อ่า
คอนเสิร์ตเจมโฟร์
อ่า
แล้วค่อยมาถึงเรา
กว่าจะถึงของเราใช่ไหม
และค่อยถึงของเรา
เออแต่เราค่อยๆคิดไปเนาะเรามีเวลาคิดเยอะ
ทีมคอนเสิร์ตยังต้องทำอีก7คอนเสิร์ตนะ
เออเออ
อีกไกลอีกไกล
งั้นเอาอันที่ถึงใกล้ๆเลยละกันล่าสุดที่เป็นนักพากย์แล้ว
ครับผมก็ ล่าสุดได้ไปพากย์เสียงครับกับหนังเรื่อง How to Train Your Dragon
อืม
กับบทฮิคคับครับผมก็ตื่นเต้นมากแล้วก็รอดู feedback เลยว่าจะเป็นยังไงก็ตอนนี้ trailer ปล่อยออกไปแล้วก็ ถือว่าค่อนข้างดี feedback ค่อนข้างดี แต่ว่าก็เดี๋ยวรอดูว่าตัวเต็มออกมาจะเป็นยังไง ก็ยังไม่วางใจว่า แล้วก็ยังไม่อยากรับปากกับใครว่ามันดีหรือไม่ดี เพราะว่าไม่อยากเป็นคนตัดสินงานตัวเองให้คนอื่นตัดสินดีกว่า
แต่จริงๆก่อนหน้านี้ภูวินเองก็เคยมีแบบได้พากย์เกมมาบ้างเนาะพอมีประสบการณ์นิดหน่อยกันมา
ใช่ครับ คือเคยมีประสบการณ์การพากย์ Overwatch 2ครับผมซึ่งเป็นเกมของทางอเมริกาครับ แต่ว่าอันนั้นเนี่ยพอมันให้เสียงเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะค่อนข้างไม่เหมือนกับงานพากย์หนัง คือว่าอันนั้นมันโชคดีที่ว่า เรามี ความอิสระทางครีเอทีฟในการพากย์อะไรก็ได้ แล้วเดี๋ยวทางเกมเนี่ยเขาจะไป animate ตามที่เราพากย์ครับผม
ไปเลือกใช้
แต่ว่าพอมันเป็นหนังเนี่ยมันคือบทที่คนเขาแสดงมาแล้ว
คือเราต้องทำอารมณ์ตาม
คนเขาเล่นมาแล้ว และเราต้องทำตามเขา ดังนั้นมันจะศาสตร์มันจะค่อนข้างต่างกันหน่อย ดังนั้น ก็ฝากติดตามด้วยครับว่าจะออกมาเป็นยังไง ก็ดีไม่ดีก็ติชมกันเต็มที่เลยครับผม
ท้าทายเราขนาดไหนคะ
ท้าทายมากครับท้าทายมากเพราะว่าผมรู้สึกว่า ผมในฐานะนักแสดงและคนสื่อสารอารมณ์ผมเป็นคนที่ค่อนข้างฟรี ในการเล่น ผมจะไม่ค่อย fix อยู่ในfix กับตัวเองเท่าไหร่ว่าบทนี้ต้องเล่นยังไง แต่ว่าพอมันเป็นหนังที่เขาเล่นมาแล้ว แล้วเราต้องพากย์ทับคือเราก็ต้องตามเขา ดังนั้นมันก็จะมีความยากตรงนั้นอยู่ ก็ค่อนข้างฝืนความเป็นนักแสดงของตัวเองอยู่ แต่ว่าก็พยายามทำให้เต็มที่ครับผม
ค่ะและอีกเคส
ครับผม
เคสก็ใกล้แล้วนี่เนาะใกล้แล้ว
ครับผมก็วันนี้ก็มากับซีรีส์เรื่อง Taste นะครับผมก็ ใกล้มากๆแล้วอีกไม่ถึง1เดือนนะครับ ก็ฝากติดตามชมกันด้วย ก็จริงๆแล้ว พูดได้แหละ
ก็มีเพื่อนๆอยู่แถวนี้แหละ
เพื่อนๆอยู่ตรงนี้หมดแล้วก็
เออ
แอบเจอคุณบอยเมื่อกี้ก็ ตัวพวกนักแสดงยังไม่ได้ดู แต่คุณบอยก็บอกว่าแบบพี่บอยเขาบอกว่าแบบเอ้ยรอดูเลยพี่ดูแล้ว2ตอน
อ่า
รอให้น้องๆดูอยากให้น้องๆเห็น
อ่าก็ให้แฟนๆเนาะเตรียมเนาะ
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับผม ใช่ก็เตรียมกันเลยครับผมก็ซีรีส์เรื่อง Taste นะครับก็มาวันนี้วันที่ 25 มิถุนายนนี้นะครับเวลา สองทุ่มครึ่ง ทางช่องวัน 31 นะครับผมแล้วก็สามารถดู rerun uncut ได้บน oneD ครับ
แล้วต้องขอถามนิดนึงแล้วคุณทีเนี่ยเมื่อไหร่เราจะได้เห็นกันล่ะทีเนี้ย
อ๋อภายในปีนี้แน่นอนครับผมแต่ว่าเมื่อไหร่ของปีนี้ก็ อีกเรื่องหนึ่งครับแต่ว่าก็ภายในปีนี้แน่นอนใช้คำนี้
แต่มีสิ่งที่เริ่มก้าวเข้ามาแล้วหนึ่งก้าวคือสกลห
สกลหครับผมใช่
เป็นไงสกลหของเรา
ก็ พรุ่งนี้ไปอ่านบท
ขั้นแล้วเออ
อีกรอบครับผม
เรามีการก้าวเข้ามามีขั้นที่หนึ่งแล้วตรงนี้เราได้อ่านบทแล้วเป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับ ใช่ได้อ่านบทแล้ว ซึ่งมีสติยังไม่ได้อ่านบทเลยนะ แต่ว่ามีสติปีนี้แน่นอน แต่ว่า Scarlet Heart เนี่ย พูดดักไว้ก่อนเลยครับผม ไม่ใช่เร็วๆนี้ครับ อีกนาน
อีกนาน
ไม่ต้องคาดหวัง
skill ที่เราไปฝึกซ้อมมาฝึกทักษะมาหายไปยัง
ยังไม่หายครับผมคือเรียกว่าตอนนั้นเป็นการปู basic แล้วเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยจะเป็นการเข้า character แล้วเพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้เป็นการปู basic ว่า skill ที่เราต้องใช้ในการเป็นหนึ่งในองค์ชายเนี่ยคืออะไรบ้างแต่ตอนนั้นบทมันยังไม่เสร็จและยังไม่ได้สรุปออกมา
เพราะเรายังไม่รู้ว่าเราต้องถนัดด้านไหนที่สุดอย่างเงี้ย
ใช่แล้วเราต้องทำอะไรมากที่สุด ทำไปถึงเบอร์ไหนว่า scene มันจะเขียนออกมายังไงตอนนี้ได้อ่านบทกันแล้วรู้กันแล้วว่า
แล้วว่าใครต้องทำอะไรอย่างไร
ใครใครเป็นนักรบบ้าง
อ่า
ใครเป็นนักวางแผนบ้าง
อ่า spoil ปะเนี่ย
ใครเป็น
spoil ปะเนี่ย
ไม่ spoil ไม่ spoil ก็แบบ ยุคเก่าเนาะมันก็มี
เออเออเออ
คนแต่ละคนก็ถนัดแต่ละแบบ
มันก็จำเป็นไปตามคนมีความถนัดที่ต่างกัน
แต่ว่าใครจะถนัดอะไรก็พวกผมก็เพิ่งรู้กัน
แล้วพี่ภูมิถนัดอะไรคะ
แต่คนดู ยังไม่ต้องรู้
ไม่หลุดเลยนะ
รอไปก่อน
ยังไม่ต้องรู้
พูดหลายแบบเรียกนะศาสตร์ในวงการบันเทิง จับหลายงานแล้วมีอะไรที่ยังอยากทำอีกบ้างคะ
ถ้าที่ยังอยากทำก็คือยังอยากทำเพลงครับผมก็ยังอยากทำเพลงแล้ว
ปีนี้จะยังมีโอกาสได้ฟังไหม
ก็มีครับมีครับมีเรื่อยๆครับผมก็เออ เพลงพูดตรงๆเพลงไม่ผ่านอ่ะ
แต่เราทำเราก็เตรียมทำไปเรื่อยๆ
อ่าแสดง
ครับผม
เนาะทำไปว่าแบบ
ก็ทำไปเรื่อยๆครับผมก็เดี๋ยว ผ่านเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ได้ฟัง <laughs> ใช้คำนี้
งั้นถามใหม่อะไรศาสตร์ไหนที่แบบอยากทำแล้วยังไม่ได้ทำมีอีกไหม
สั่นไหนที่ยังไม่ได้ทำเหรอครับผม มันมีอะไรบ้างอ่ะ คือ
จริงๆภูวินก็ลองทำมาเยอะมากแล้วนะ
เพราะว่าแอบรู้สึกว่าเราทำเกือบหมดแล้ว
ทำมาเยอะแล้วใช่ใช่
อ่า
ใช่ใช่
ถือว่าครบแล้วล่ะ
ใช่ก็เกือบครบแล้วครับผมก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้ทำครบทุกทุกอย่างแล้วก็รู้สึกว่า ถ้าใครอยากเอาไปทำอีกก็ทำได้อีกครับผมสนุกหมดครับชอบหมด
ยังพร้อมรับทุกโอกาสที่จะยื่นมาเนาะ
ใช่ สนุกครับผม
มีเวลา
ครับ เคลียร์ได้ครับ ผู้จัดการกัดฟันแล้วนะแต่ว่าเคลียร์ได้ครับ
โอเคทางนั้นแล้ว
โอเคอ่ะงั้นฝากแฟนๆแล้วกัน
เราฝากแฟนแล้วกัน
ครับผมฝากกับซีรีส์เรื่อง Taste ด้วยนะครับ on ในวันที่ 25 มิถุนายนนี้นะครับผมเวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่องวัน31นะครับแล้วก็สามารถดู rerun uncut ได้บน oneD ครับผม
โอเคเรียบร้อยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ